สามโรคร้ายทำให้คุณปัสสาวะบ่อยนะครับ ใครที่มีอาการปัสสาวะบ่อยอาจจะเป็นตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนนะครับ ให้ระมัดระวังเลยครับ เพราะว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนโรคบางอย่างแล้วก็ได้ครับ โรคที่หนึ่งเลยครับนั่นก็คือโรคเบาหวานนั่นเอง เป็นโรคยอดฮิตสำหรับคนไทยเลยนะครับ โรคเบาหวานเนี่ยเกิดจากการที่ร่างกายของเรานะครับผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้น้อยลง หรือว่าไม่ผลิตเลยครับ ส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ พอน้ำตาลในเลือดสูงนะครับมันก็จะพาน้ำมาที่ไตของเราทำให้คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยมีปริมาณน้ำปัสสาวะมากกว่าคนปกติ จึงทำให้เราปัสสาวะบ่อยให้สังเกตเลยว่าถ้าตอนกลางคืนนะครับปัสสาวะเกิน สี่ ครั้ง ห้า ครั้งขึ้นไปแบบนี้ ให้สงสัยเลยว่าอาจจะเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ได้ให้รีบมาเช็คน้ำตาลในเลือดเลยครับต่อมานะครับโรคที่สองครับนั่นก็คือโรคเบาจืดนั่นเองครับหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับแต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหปัสสาวะกระจายแน่นอน เกิดจากร่างกายของเราผลิตฮอร์โมน เอ ดี เอช ออกมาได้น้อยลงนะครับไอตัวฮอร์โมนตัวนี้มีหน้าที่ในการดูดกลับน้ำพอร่างกายเราผลิตไม่ได้นะครับร่างกายจะดูดกลับน้ำไม่ได้ก็จะปล่อยน้ำเต็มที่เลยครับปัสสาวะเราก็จะกระจายเลยนะครับและโรคสุดท้ายคือโรคที่สามครับนั่นก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองจะเกิดขึ้นกับคุณผู้หญิงบ่อยนะครับก็จะมีอาการปัสสาวะออกมาเนี่ยปัสสาวะไม่สุดปัสสาวะบ่อยอาจจะมีเลือดปนก็ได้นะครับดังนั้นอย่าวางใจใครมีอาการปัสสาวะบ่อยให้รีบพบแพทย์เลยครับใครที่ชื่นชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับสามารถกดติดตามช่องหมอหมีไว้ได้เลยครับหมอจะลงคลิปทุกวันเลยนะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพครับ